สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชม City Hatchback นะคะ เป็น Honda City นะคะ ตัว ห้า ประตูนะคะ ตัวนี้จะมีอยู่เกรดเดียวเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว อาร์ เอส นะคะ ราคาค่ะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวมุกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สีดำเพิ่ม หกพัน นะคะ นี่นะคะ ดูสเปคคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ก็จะบอกนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ อ่า แรงบิดสูงสุดก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ นี่ เดี๋ยวทรายพาชมนะคะ รอบๆรถก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะคะ ส่วนล้อนะคะ จะเป็นลายล้อแม็กสีดำๆแบบนี้นะคะ เป็นล้อขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ด้านหน้าจะคล้ายๆกับตัว Civic สี่ประตูตัว อาร์ เอส นะคะ ก็คือไฟหน้านะคะ จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ หล่อๆแบบนี้เลย มาพร้อมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี ค่ะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส แบบนี้นะคะ หล่อๆแบบนี้เลย อ่า เดี๋ยวทรายพาชมด้านหลังนะคะ เสาอากาศครีบฉลามนะคะ ก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นกันชนติดลายเคฟลาร์สีดำมาพร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส นะคะ ด้านนี้ วิธีการเปิดค่ะ อ่า นะคะ เบาะนะคะ ก็คือสามารถพับได้นะคะ ปรับราบได้ฝั่งนี้ก็ปรับราบได้เช่นกันนะคะ ด้านหลังก็จะกว้างประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะมีชุดยางอะไหล่ แล้วก็เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะ มาที่ด้านข้างประตูก่อนนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดกระจกนะคะ ด้านนี้เป็นปุ่มล็อกรถ ปุ่มปลดล็อกนะคะ อันนี้ถ้ากดลงนะคะ กระจกสามบานนี้นะคะ จะดันขึ้นลงไม่ได้นะคะ ส่วนฝั่งขวานะคะ ฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้นะคะ ปุ่ม Start เครื่องยนต์จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ส่วนก้านนี้นะคะจะเป็นก้านไฟนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นที่เปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift นะคะ มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นปุ่มควบคุม Cruise Control นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะจะเป็น Audio Control นะคะ มีปุ่มรับสายวางสายคำสั่งเสียง Siri ด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นหุ้มหนังนะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ หน้าเรือนไมล์ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ หน้าจอจะเป็นขนาด แปด นิ้ว มาพร้อมกล้องมองหลังปรับได้ สาม ระดับนะคะ ด้านนี้ค่ะจะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะ ด้านนี้จะเป็นที่เปิดปิดแอร์นะคะ on off ตรงนี้ อันนี้เป็นปุ่ม เอ ซี นะคะ ตรงนี้ระบบหมุนเวียนภายในห้องโดยสารนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มออโต้นะคะ ด้านนี้จะเป็นทำความเย็นเร็วนะคะ เป็น Max Cool นะคะ ด้านนี้ไล่ฝ้าหน้า ด้านนี้ไล่ฝ้าหลังนะคะ ส่วนระบบเกียร์นะคะ เป็นแบบนี้เลย นี้เป็นเบรกมือนะคะเบาะนะคะ ตัว อาร์ เอส ก็จะเป็นเบาะหนังผสมหนังกลับนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นหนังกลับนะคะ แบบนี้เลย สีดำผสมสีแดงนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย พาชมด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือพับเบาะลงแถวหนึ่งค่ะค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญกับทรายเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักเพจทรายที่ทรายแจ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ